สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สวยได้แม่มาเต็มๆน้องทาเรีย ลูกสาวน้ำฝน โตเป็นสาวแล้ว ฉายแววความสวยเหมือนคุณแม่เข้าไปทุกวันสำหรับน้องทาเรีย ลูกสาวคนสวยของคุณแม่น้ำฝน กุลณัฐที่มักจะออกมาอัปเดต ความน่ารักสดใสของลูกสาวให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ปัจจุบันน้องทาเรียยังเป็นสาวน้อยที่น่ารัก สดใสร่าเริง และชื่นชอบการเที่ยวทะเล และทำกิจกรรมกลางแจ้งเอามากๆ ซึ่งถ้าใครติดตามบ้านนี้ก็จะเห็นได้ว่าความที่คุณแม่ชื่นชอบทะเล น้ำฝนเลยย้ายครอบครัวมาใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ต ซึ่งก็ทำให้ลูกสาวนั้นแฮปปี้มากๆ และช่วงนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้าไปทุกวันแล้ว ทางโรงเรียนของน้องทาเรียยังได้จัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ใส่ชุดไทย หรือเสื้อผ้าสีสันสดใส ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ งานนี้คุณแม่ก็ได้จัดชุดลายดอก สีชมพูสดใส พร้อมกับหมวกใบเก๋ให้กับลูกสาวใส่ไปโรงเรียน พร้อมลงแคปชั่นว่า เทศกาลสงกรานต์โรงเรียนให้ใส่ชุดลายดอกไปโรงเรียน ทาเรีย เลือกเอง ลายดอกทั้งตัวจัดไปลูก #สงกรานต์ Festival เรียกว่าเป็นชุดที่น่ารักมากๆเลย แฟนคลับต่างก็เข้ามาชมความสวย ความน่ารักของน้องทาเรียกันเพียบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ